นะคุณยายก็ เกี่ยวข้าวนะครับหนีน้ำน้ำท่วม ฝนก็ตก
คุณยายต้องนั่งเรือเกี่ยวข้าวหนีน้ำทั้งที่ข้าวยังไม่แก่เต็มที่นะครับ ฤทธิ์คอมปาโสระลอกใหม่นะครับทำให้ น้ำท่วมนาข้าวอย่างรวดเร็วนะครับ คุณยายต้องนั่งเรือเกี่ยวข้าวหนีน้ำ ทั้งที่ข้าวยังไม่แก่เต็มที่นะครับสภาพอย่างที่เห็นนี่แหละครับ นี่คือภาพเหตุการณ์ล่าสุดนะครับวันที่สิบแปด ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ก็สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่อง YouTube ของเรานะครับ นี่เป็นการรายงาน สถานการณ์น้ำท่วมวันที่สิบแปดนะครับวันจันทร์ที่สิบแปดตุลาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ น้ำชี แถวบ้านท่าสองคอนนะครับ บ้านท่าสองคอนบ้านมะกอก น้ำไม่เหลือแล้วครับ เหลือข้าวอยู่นิดเดียวตรงนี้เองนะครับนี่พอได้เกี่ยว นอกนั้นท่วมหมดแล้วครับ น้ำท่วมไปหมดเลย คุณยายทำคนเดียวนะครับ